สวัสดีครับ ผมศาสตราจารย์นายแพทย์เยื้อน ตันนิรันดรนะครับ สูตินรีแพทย์โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ การตั้งครรภ์แฝดนะครับ ก็จะเพิ่มความเสี่ยงของมารดาและทารกสูงขึ้น โดยทำให้เกิดการแท้งสูงขึ้น ทารกพิการแต่กำเนิดสูงขึ้นนะครับ การคลอดก่อนกำหนดสูงขึ้น ภาวะครรภ์เป็นพิษสูงขึ้น ภาวะตกเลือดหลังคลอดสูงขึ้นนะครับ การดูแลสตรีตั้งครรภ์แฝดสำหรับคุณแม่นะครับ คุณแม่เมื่อทราบว่ามีการตั้งครรภ์เกิดขึ้น ควรจะลองรีบมาหาสูติแพทย์นะฮะเพื่อวินิจฉัยว่าเป็นการตั้งครรภ์แฝดชนิดไหนนะครับ ส่วนการปฏิบัติตัวเมื่อพบมีการตั้งครรภ์แฝดก็คือ พยายามนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับ มาพบสูติแพทย์ทุกครั้งตามนัด แล้วก็รับประทานวิตามินและอาหารเสริมต่างๆ ที่สูติแพทย์แนะนำให้นะครับ แล้วก็ระวังภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้น เช่น ภาวะครรภ์เป็นพิษ ก็จะมีอาการปวดศีรษะ จุกแน่นลิ้นปี่ ตามัว บวมและแน่นท้องมาก ส่วนภาวะคลอดก่อนกำหนดก็จะมีอาการปวดท้องเป็นพักๆ มีเลือดออกทางช่องคลอด มีถุงน้ำคร่ำรั่ว อาการดังกล่าวอย่างนี้ควรจะต้องมาพบแพทย์โดยเร็วครับ สำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์แฝดนะครับ สามารถมาพบแพทย์ที่ศูนย์สูตินรีเวชโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ได้ตลอดนะครับ